ถ้าไม่สัมผัสก็คือมันก็จะไม่หมุนก็จะฟรีเฉยๆครับมันก็จะไม่บดให้เรา ไม่ต้องเอาลงอีก ตั้ง
อืม
ตัวกลวยก็จะเพิ่งใส่ มาใส่ตรงนี้ก็ได้ จะมีกลวยแต่ยังไม่ใส่นะฮะ แล้วก็ไอตัวทางลงก็ยังไม่ใส่ก็ให้มันโดดลงนั่นก่อนก็ได้ แต่ละเม็ด แต่ละเม็ดยิงมา ตัวนี้จานจะกว้างกว้างก็อยู่ที่
ประมาณ
สิบเอ็ดนิ้ว
สิบ สิบเอ็ดสิบสองนิ้วได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดนิ้วได้
สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วเพราะ
สิบเอ็ดนิ้ว
ต้องมีขอบนี่ขอบมันใช่ไหมครับ
ขอบขอบขอบเนาะขอบ
ใช่ขอบมัน
สิบเอ็ดนิ้ว
สิบเอ็ดนิ้วจานสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วก็อยู่ที่ยี่สิบแปดเซน
อันนี้ขนาดได้สี่มิลเนาะดูได้
ดูได้สี่มิล
ครับ
paper ด้านบน
นี่เขาเจาะ paper มันเรียบร้อยแล้ว
ใช่กับ paper ขอหมดนี่เลยครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูจริงๆแล้วผสมมันต้องเป็นถุงแล้วเทเลยเพราะใส่นิดเดียวมันไม่ถึงกระเพาะ
ขอขอหมดนี่ ครับ ใช่ มัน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 
อ่า
มันไม่
ไม่ออก
มัน
เต็มกระเพาะ
มันไม่เต็มกระเพาะมันถูกต้องถูก
อ่ามันมันไม่เต็ม
ใช่ไอตัว
ต้องถูกต้อง
อ่าใช่
roller นี่ก็ ตัวนี้รุ่นรุ่นรุ่น ดี เอฟ สามร้อยนะครับ
อืม
roller ก็บักเอฟเลย
อืม
แล้วก็จะมีสี่ สี่ลูก ดัน ตัว ส่วนชิ้นงาน
จริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยเราตั้ง roller เบียดไดกันไปถ้าเกิดขยาย roller มาอีกน้อยนึงจะอัดได้แรงกว่านี้อีกนะเนี่ย อันนี้คือมันเบียดไดกันไป
อ่ะเดี๋ยว อ่าแล้วก็ลองจริงๆแล้ว
อืมใช่
เมื่อกี้ถ้าเราตัวส่วนผสมสำเร็จแล้วเราไม่ต้องพะวงเรื่องนั้นเราต้องมาเอ่อ
ลองลองดูนะ อืม
พะวงเรื่องการตั้ง roller มากกว่า
adjust อ่าการตั้งให้มันได้เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งแล้วก็มันกระเด็นออกทีนี้หากรวย แล้วก็ตัวนี้มาใส่ ส่วน กรวยกรวยของมันอยู่ฝั่งนู้น หาตัวนี้มันพอดีตัวปากมัน ส่วนขนาดเม็ดเรามาดู
ไม่เป็นไรจะช่างลงใส่อย่างนั้นเลยผมอยากจะรู้ว่าไอ้ที่มันเป็นเม็ดมันจะออกไหมมันจะดันลงไปไหมถ้าดันลงไปนะช่างจบปัญหาทันทีเลย
อันนี้เริ่มเป็นตัวแต่ว่าต้องความชื้นอะไรต่างๆแล้วความร้อน
ครับความชื้นต้องควบคุมไม่ได้
ความร้อนผมว่ามันยังไม่มาเนี่ย
ยังไม่มายังยังยังไม่เบียดเลย
ยังไม่มา ครับ
ไม่ไม่
ไม่อุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ไม่
ไม่อุ่น
ไม่อุ่นคือยัง
อุ่นเลยเย็นเลย เย็น
ยัง
เย็นตอนนี้
ให้มันอะไรนิดนึง
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ ลองให้มันแห้งนี่แห้งแล้วเม็ดมันแกะมันเกาะตัวหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยก็คือถ้าโปรเซสเม็ดก็คือเราต้องผ่านไอ้ cooler
อืม
เดี๋ยวเรามาถือว่าถ้ามันแห้งปุ๊บเม็ดมันแข็งไหมลองลองดิ ลองดิ
ไม่นะหนุ่มตอนนี้มันมันมันแห้งไม่ได้เลยมันแข็งไม่ไม่แข็งเพราะหนึ่งตอนนี้ไอไอตัวที่ลองเนี่ยหนุ่มดูให้ดีนะว่ามันมีความชื้นที่มากเกินไป
เพราะว่า ผม
อืม
แล้วแล้วอุ่นไหมฮะ
ไม่อุ่นไม่อุ่น
ไม่อุ่นคือคือยังยังความร้อนตัวนี้ยังไม่ได้
มัน ยางยางตัวตัวนี้ความร้อนตรงนี้ยังไม่ออกนี่ไงดูดูดูจับจากไอโลหะแล้วก็รู้
ใช่ มันต้องไปสร้างความร้อนให้
อ่า
ไล่ความชื้นช่วย
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าเม็ดนี่เม็ดนี่ถือว่าได้นะเนี่ย
ให้เริ่มอุ่น
ได้
ถือว่าถือว่ามีมันมีมันมีความเหนียว
ตั้ง
ถามว่าเหนียวไหม
อ่ามันมีความเหนียว อ่ามีความเหนียวในตัวจริงๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะลองมีเอามือเอาพัดลมมาเป่านิดหนึ่งก็คือถ้าสมมติ
อ่าได้ได้
ก็ได้ได้
มันแห้งแล้วปุ๊บมันจะแข็งปึ๊กเลย
อืมเดี๋ยวรอรอรอดูชุดนี้เดี๋ยวรอ
อ่าโอเคที่ผมสงสัยก็คือปกติใน roller ตัวนี้ก็คือมันจะมีแบริ่งก็คือเราไม่ต้อง จะระบีอะไรไม่ต้องใส่คือแค่แบริ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับไม่ต้องใส่เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของอาหารมันจะใส่มันก็จะไปเปื้อนปนเปื้อนอย่างนี้ครับหมูก็
อืม ครับ
มันจะไม่กินเพราะลูกปืนพวกนี้มันลูกปืนทนความร้อนสูงอยู่แล้ว
อืม อ๋อไม่ใส่กลัว
ถ้ามันเสียหายแล้วก็เปลี่ยนตามอายุของมัน
ก็เพราะ ครับกลัวกลัวว่ามันเราไม่ใส่จาระบีกลัวมันไม่ลื่นกลัวมันทางนี้แต่ถ้าของผมผมใช้เป็น food grade ไง
ครับ ตัวยิงยิงตัวนี้จะไม่ครับ
อืม จาระบี food grade
ตัวนี้ก็จะในลูกปืนมันก็จะมีแค่น้ำมันของที่หล่อเลี้ยงของมันไม่ใช่
อ๋อ
ซึ่งจริงๆความร้อนก็คงจะไม่ไม่มากเท่าไหร่หรอกเพราะมันมีสองตัว
คือรอบมันไม่จัด
รอบมันไม่จับ
รอบมันไม่จัด
โอ้มอเตอร์ตัวนี้น่าจะ
อืม
พันสี่น่าจะมาตรฐานพันสี่ห้าสิบ
พันสี่ร้อยห้าสิบพันสี่ห้าสิบ
พันสี่ห้าสิบ กับรังนี่คือ บักเอฟ ทำงานได้นาน
ทำงานได้
เครื่องมอเตอร์ก็จะไม่ร้อน
คือมันไม่เค้นเครื่องมัน
ใช่ครับ คือพูดง่ายๆถ้าซื้อเครื่องสับไปให้มัน แรงเผื่อแรงเยอะกว่า
อ๋อนี่สวมได้เลยโอเคน่ารัก
ให้ระวัง
ก็ถือว่าไม่เล็กนะวันนั้นเห็นในในโปรไฟล์ท่านยืนอยู่ข้างนี้แสดงว่าเอาไว้ตัวใหญ่ถ่าย
ในรูปมันเล็กนะ
ตัวใหญ่
คู่ตัวใหญ่
เออ
เออนะเพราะนี่กูก็เท่านี้แล้วนะนี่ แต่ตัวใหญ่กูทั่วหัวด้วย
<laughs> เอาไปเลย อ๋อ ไทเทเนียม เครื่องอัดไทเทเนียมอ่าทีนี้เราผสม
อ่า
ผสมเสร็จ
ผสมเสร็จเปิดเครื่องยัดเลย
เปิดเครื่องอ้าวนุ่นเออไม่ใช่ นัด อ่าเปิดเครื่อง เดี๋ยวมาจับนนก็คงจะไม่โรยคง บ๊อบเข้าเลย
งานนี้มีรีโนเวทให้
จริง จริงเราต้องไอ้ วอร์มให้มันร้อนนิดนึง
เดี๋ยวก็ออกหมดอ่ะ
ก็ ก็ไหลปื้ดเลยเนี่ย
เอาเอากำลังเข้ามาเอากำลัง อะไรนะกำลังกำลังกำลังเนี่ยเนี่ยกำลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องน้อง เอาน้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยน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  เรื่องคุณนะเรื่องร้อนแล้วร้อนแล้ว
นนนนมาไฟไฟมาเบิ่งด้วยล่ะ
โอ้เต็มตาราง
อันนี้ลูกค้าผสมสูตรเองนะฮะ ก็ใช้ลายตัน
พี่โอนเอาใช่ไหมคะ
โอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลขบัญชี
โอน
ชิ้นงานก็ หยาบนะครับ ค่อนข้างหยาบเลยก็ว่าได้ครับตัวนี้ อัดมันแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ปรับสั้นปรับยาวอยู่ที่เราตั้งตั้งใบมีดนะครับ ลูกค้าจากระยองนะครับ มาเอาตัว
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวใส่ใส่
เครื่องอัดเม็ดนะครับดี เอฟสามร้อย
ไอ้แคปไป
ตัว ดี เอฟสามร้อย
เอ่
นะครับตัวนี้
อสเตย์ดีกว่าไหมพี่พี่ไม่ไหวนะ
ตัวนี้จะใช้มอเตอร์จากลูกค้านะครับ มอเตอร์
แป๊บจับครับ
ยี่สิบห้าแรงมิซูนะครับ ก็จะเอาขึ้นรถไประยอง
อ๋ออ๋อ
ถ้าใครซื้อจากเจ้าอื่นอกหัก มาทางนี้ได้นะครับ อัดดีอัดเร็วนะครับ
อกหักมารักทางนี้เหรอ
ใช่ครับ
อกหักมารัก
ระยองก็มานะครับ
มารักทางนี้
อยุธยาก็มา
อยุธยาก็มา แต่ไม่มา มาไม่เจอกันเฉย
อ่ะ คองเงี้ยอ่าช่าง อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวประคองเอาครับ ประคองเพราะว่ามัน
ห้อยห้อยเหรอ ห้อยเหรอ
ค่อยดีกว่างาสูงเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะ
ได้อยู่
อ่า ก็ ก็โน้มงาเข้าไปก็ได้ อ่ะลองยศนิดนึงลอง
พี่ขันดีนะอย่าให้ต้องให้ถึงมือผมนะ รถผมจะพัง
ถ้าถึงมือแล้วเดี๋ยวรถพัง
รถผมนะไม่ใช่รถพี่
ขึ้นนิดนึงก็ลองดูมันถ่วงมันหนักไปทางไหน
ขาเดียวเหรอ
ลองดูลองขยับนิดนึงอ่าพอครับพอเดี๋ยวนะเอาไว้นอกอ่ายกไปเลยครับ
อีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่น ดี เอฟ สามร้อย จากทั้งหมดจะมีหกรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรองท็อป
โอ้พอดีพอดีพอดี อ่ะได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บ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 ลงลงนี้ครับลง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 
รองท็อปรุ่นพี่ก็รุ่นสี่ร้อยนะครับตัวนั้นก็จะอัดได้ เป็นตันนะครับส่วนตัวรุ่น ดี เอฟ ตัว นี้
เอาสอง
ที่ใช้มอเตอร์ ยี่สิบห้า แรงครับมิซู ก็จะอัตราการผลิตที่เคลมไว้ก็อยู่ราว
อ้าว ได้
หกร้อยถึงเก้าร้อยกิโลต่อชั่วโมงนะครับ
ยกเลย ได้ได้ได้อยู่มั้ง
ขึ้นนิดนึงก็ได้ลอง
เอาลองขึ้นนิด
ลองเวทลองลองดูน้ำหนักมันจะโน้มไปนะ ส่วนเรื่องราคาโปรโมชั่นแล้วก็สเปคข้อมูลอัปเดตตลอดเวลานะครับลูกค้าก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์นะครับ เค เอส แอล จี อาร์ ดอท คอม ส่วน Facebook นะครับเข้าไปที่ร้านดูดีการเกษตรเข้าไปดูกิจกรรมความเป็นไปของเราได้นะครับส่วนเบอร์โทรติดต่อสื่อสารกันนะครับ ก็จะมีเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ตัว หก สี่ หนึ่ง อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า คลิปนี้จบแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ